สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้อยู่ใน skunkdunk Channel นะครับวันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมมาเปิดแผนที่ชิราคาวะคุณผู้ชม จุดแรกนะครับจะเป็นธงดาบอำพรางอยู่บริเวณนี้ครับ นี่ตรงนี้นะ ชูธงได้เลย เฮ้ย โอเค ตรงนี้มันจะเป็นแลนด์มาร์คด้วยนะคุณผู้ชมพอเราวิ่งเข้ามาชูธงอ่ะมันจะขึ้นจุดแลนด์มาร์คเลย วัดนันเซนจิวัดพุทธนิกายลินไซในย่านชิรากาวะเมืองเกียวโตก่อตั้งโดยมุกังฟุมงในปี หนึ่งสองเก้าหนึ่ง ตามคำขอของจักรพรรดิคามิยามะ วัดแห่งนี้ถูกไฟไหม้ในสงครามโอนินในช่วงครึ่งหลังของศตวรรษที่ สิบห้า และถูกสร้างใหม่ในปี หนึ่งหกศูนย์ห้า โดยอิชินซูเดน เจ้าอาวาสคนใหม่ โดยต่อมาซูเดนได้กลายเป็นที่ปรึกษาของโทกุงาวะอิเอยาสึและมีส่วนร่วมในการร่างกฎหมายโชกุนที่สำคัญต่างๆรวมถึงกฎหมายสำหรับวัดพุทธจนทำให้ได้รับสมญานามว่ามุขมนตรีชุดดำมุขมนตรีชุดดำความหมายดูน่ากลัวนะแต่ว่าผมคิดว่ามุขมนตรีชุดดำเนี่ยน่าจะหมายถึง พระหรือเปล่า สำหรับจุดต่อไปนะครับจะอยู่ใกล้ๆกันเลยคุณผู้ชมเป็นแมวนะครับผมเดี๋ยวเราจะเก็บน้องแมวกันก่อนให้คุณผู้ชมวิ่งย้อนขึ้นมา ตรงสัญลักษณ์แลนด์มาร์คนะครับ แล้วก็มันจะมี ตรงนี้อยู่กระถางธูปนะ ให้ปีนขึ้นกระถางธูปแล้วกด โหนอันนี้ขึ้นไป ไม่งั้นเราขึ้นไม่ได้นะคุณผู้ชม แล้วก็ลงที่หลังคา อ่ะโอเคเวลาเก็บแมวอ่ะอย่าเพิ่งไปใกล้มันมากนะดูก่อนนะมันเป็นแมวสามสีเปล่า เสร็จเรียบร้อยครับ ต่อไปพอคุณผู้ชมจับแมวได้แล้วให้สังเกตว่าตรงนี้มันจะมีจุดถ่ายรูปอยู่รายละเอียดเขาบอกว่าถ่ายรูปเมืองเกียวโตจากประตูหลักของวัดนันเซนจิตรงนี้คุณผู้ชม ยืนบนนี้เลยนะยืนเหยียบบนนี้เลย แล้วกดถ่าย เรียบร้อยครับ สำหรับจุดต่อไปจะเป็นจุดความสงบคุณผู้ชมอยู่บริเวณนี้นะสีแดงๆเนี่ยให้เราปีนหลังคาเนี่ยเราก็บินไปเลย ง่ายดี มันเป็นทุ่งนาโอ้ยมีแต่สัตว์นี่หว่า อืม หมูป่า นักล่า นักทลายอิฐว่ะ เป็นไอ้นี่ด้วยนั้นน่ะ โจรลอยนวลอ่ะ หมูป่าลอยนวล จัดการให้เรียบร้อย
ん？上等だ。
เฮ้ย อืม โอเค โอ้ ไป
うん。
<laughs> สภาพ กูต้องมารอมันปีนเหรอ จัดการฮะ เคลียร์เรียบร้อยคุณผู้ชม ตรงนี้มันเป็นเหมือนลานกว้างๆนะ มัน มัน มันเป็นเหมือนไร่อ่ะ เป็นเหมือนทุ่งนาเล็กๆ พวกโจรก็สรรหามายึดนะ ที่แค่นี้มันยังยึดเนี่ย โอเค เดี๋ยวเราไปดูจุดต่อไปกันครับ สำหรับจุดต่อไปคุณผู้ชม อยู่บริเวณนี้ครับ เป็นธงดาบอำพรางนะ เก็บไปเรียบร้อย แล้วก็ตรงนี้ใกล้ๆกัน มันจะมี อันนี้อยู่คุณผู้ชมจุดถ่ายรูป นี่ตรงนี้เลย ให้เราวิ่งมา ในรายละเอียดเนี่ยเขาบอกว่าถ่ายรูปสะพานที่จะนำไปสู่ประตูหลักของศาลเจ้าชิโมกาโมะ น่าจะเป็นสะพานนี้ หาตำแหน่งก่อน สำเร็จครับ เดี๋ยวเราไปดูจุดต่อไปกัน จุดต่อไปคุณผู้ชมเป็นแลนด์มาร์คนะครับผม จุดสังเกตศาลเจ้าชิโมกาโมะ ศาลเจ้าในย่านชิราคาวะเมืองเกียวโตได้รับความเคารพสักการะนับตั้งแต่รัชสมัยของจักรพรรดิซูจินในยุคโบราณ เมื่อเกิดการเปลี่ยนแปลงขนาดใหญ่ระดับชาติอย่างเช่นการย้ายเมืองหลวงจากนาระไปยังเกียวโตในปี เจ็ดเก้าสี่ จะมีการขอพรที่ศาลเจ้าแห่งนี้ มีการจัดพิธีคิชะของศาสนาชินโตในบริเวณศาลเจ้า ซึ่งเป็นการยิงธนูหัวนกหวีดจากบนหลังม้าเพื่ออธิษฐาน ขอให้เกิดความสงบสุขในแผ่นดิน และขอให้มีผลผลิตทางการเกษตรที่อุดมสมบูรณ์ นี่ครับ สวยนะคุณผู้ชม ศาลเจ้านี้แล้วก็ศาลเจ้าเนี่ยเราวิ่งเข้ามามันก็จะเช็คอินให้เลยนะคุณผู้ชม เดี๋ยวไปดูจุดต่อไปกันครับ สำหรับจุดที่หกจะอยู่ในศาลเจ้าเหมือนเดิมคุณผู้ชม ตรงนี้จะมีการฝึกยิงธนูบนหลังม้านะ เข้าไปเคลียร์ให้เรียบร้อย
おそれなら喜んでお付き合いし。
สกอร์สูงสุดอยู่ที่ สี่หมื่นสี่พัน แต้ม ก็ยิงให้ได้ สี่หมื่นสี่พัน เข้าใจง่ายๆคุณผู้ชม เฮ้ย อื้อหือ โอเคเรียบร้อย นี่ขนาดผมยิงแบบไม่ได้ยิงทุกดอกนะคุณผู้ชมแสดงว่าอันเนี้ยยิง ไม่ยากครับ ยิงแบบอย่างกากเลย อันเนี้ยบอกตรงๆ อ่ะลองมา ยิงเล่นดูนะคุณผู้ชม
素晴らしい。
เสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวเราไปดูจุดต่อไปกัน สำหรับจุดต่อไปจะอยู่บริเวณนี้คุณผู้ชม ยังอยู่ใน ศาลเจ้าชิโมกาโมะเหมือนเดิมนะ ตรงนี้ วิ่งเข้ามาด้านใน แล้วเดี๋ยวมันจะมีศาลเจ้าอยู่ข้างบนนี้ แต่ว่าเดี๋ยวผมหาทางขึ้นก่อน น่าจะต้องปีนขึ้นจากทางข้างบนหรือเปล่า ขึ้นมาตรงนี้ ปึ๊บ แล้วก็ บิน โอ้ย เรียบร้อยครับ อธิษฐาน พอเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปดูจุดต่อไปกัน สำหรับจุดต่อไปคุณผู้ชม จะเป็นจุดสังเกตอยู่ตรงนี้นะ แล้วก็ตรงเนี้ยมันจะมี ถ้ำอยู่คุณผู้ชม พอเราเช็คอินที่ชิโมโกโมะเสร็จแล้วเนี่ย แล้วก็เก็บศาลเจ้าเก็บอะไรให้เรียบร้อยแล้วกระโดดลงมามันจะมีถ้ำอยู่ตรงนี้ ให้เราวิ่งเข้าไปเลย นี่ภูเขาโยชิดะ ตรงนี้ครับ ภูเขาโยชิดะ เนินเขาในย่านชิรากาวะในเมืองเกียวโต เป็นหนึ่งใน สามสิบหก ยอดเขาแห่ง ฮิกาชิยามะ มีชื่อเรียกอีกชื่อว่า คางูระโอกะ เนินเต้นรำอันศักดิ์สิทธิ์ ซึ่งมีที่มาจากเรื่องเล่านะ ที่เหล่าเทพเนี่ยจะมาเต้นรำเพื่อหลอกล่อให้เทพแห่งดวงอาทิตย์ อามาเทระสึ ออกจากที่ซ่อนตัว ในช่วง ศตวรรษที่สิบ เอ่อ ในช่วงศตวรรษที่เก้าเนี่ยมีการสร้างศาลเจ้าโยชิดะ ขึ้นที่นี่ จึงได้เปลี่ยนชื่อมาเป็นภูเขาโยชิดะ แสดงว่ามีศาลเจ้าอยู่ข้างในคุณผู้ชม เสร็จเรียบร้อยครับผม เดี๋ยวไปดูจุดต่อไปกันครับ สำหรับจุดต่อไปนะครับคุณผู้ชม จะอยู่บริเวณนี้ครับ นี่ ให้เรา วาร์ปมาที่ธงดาบตรงนี้นะ แล้วก็ วิ่งไปเก็บได้เลย เสร็จเรียบร้อยครับ สำหรับชิราคาวะ ลองไล่เก็บกันดูคุณผู้ชม ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วย แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ ไปครับผม สวัสดีครับ